ดุอาฮฺก่อนดื่มนม อ่านดุอาฮฺก่อนดื่มนมว่า อัลลอฮุมมะ บาริกลานา ฟีฮี วะซิดนามินฮู ความหมาย โอ้อัลลอฮ์ ทรงโปรดประทานความจำเริญสิ่งนี้ แก่เราด้วยเถิด และทรงเพิ่มพูนมันแก่เราด้วยเถิด จากสุนัน อบีดาวูด ฮัสซัน หมายเลข 373 วัตตินมีซี หมายเลข 300 หมายเลข 3455 วะอิบนุมาญะห์ หมายเลข 3322